ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ พี่ดิวธีรภัทรนะครับในการ จัดงานปิดวิก เป็นของตัวเองครั้งแรกนะครับ งานนี้เพิ่นก็ได้คิวหมอลำ ปฐมบันเทิงศิลป์พอดีนะครับเพราะว่าปฐมมีคิวว่างในค่ำคืนที่ผ่านมาพอดี ผลประกอบการก็ได้รับการตอบตอบรับที่ดีจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ในพื้นที่ของ แถวแถว area แถวบ้านพี่ดิวเองนะครับ มาให้กำลังใจนะครับโดยบัตรผ่านประตูก็หนึ่งร้อยบาทนะครับซึ่ง เพิ่นสรุปยอดแล้วเพิ่นก็ เก็บค่าบัตรได้ทั้งหมดเกือบ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับพี่น้อง นะครับค่าจ้างหมอลำก็ สามแสนแปด หมื่น นะครับตามที่เพิ่นได้มีการโพสต์ แล้วก็บอกแก่ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกและก็โดนดราม่าหนักคือกันครับ ในกรณีที่ความเหมาะสม ระดับพี่ดิวนี่จ้างหมอลำมาแค่ สามแสนแปดหมื่น แต่ว่าเป็นหยังคือเก็บบัตร เออ คือบ่ให้เมืองฟรี ซึ่งมันเป็นงานเทศกาล อย่างที่เราหูครับประเภทนี้สงกรานต์พอดี ซึ่ง พี่ดิวเพิ่นก็ได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์ม ของเจ้าของนะครับว่าคงปีเป็นปีนี้แหละ เป็นปีสุดท้ายที่จะเฮ็ดแบบนี้นะครับนั่นคือการเก็บบัตรปีต่อๆไป เพิ่นอาจจะเปิดให้เขาชมฟรี ครับ ในงานที่เพิ่นจัดปีหน้าปีต่อไปครับ ซึ่งในงานนี้ นะครับยายสิฮู้ครับเมื่อผลประกอบการ อ่า เพิ่นได้กำไรกำไรอย่างที่เพิ่นบอกครับค่าจ้างหมอลำ สามแสนแปดหมื่น เพิ่นว่าเพิ่นเก็บค่าบัตรได้ เจ็ดแสน กว่าบาท สิ่งที่พี่ดิวนะครับไม่ปล่อยปละละเลยนั่นก็คือ พ่อค้าแม่ค้า ที่มาค้าขายอยู่ในบริเวณงานนะครับบางคนก็ โดนเก็บค่าที่เจ็ดร้อยบ้าง สองพัน มั่งแล้วแต่มูลค่าสินค้าร้านค้านะครับ ส่วนนี้พี่ดิวนะครับได้เรื่องเห็น แล้วก็อย่างที่เราหูครับเพิ่นเป็นคน สอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว นะครับร้านค้า ที่มาเปิดขายในงานของพี่ดิวเมื่อคืนนะครับ ร้านไหน จ่ายค่าที่ เท่าไหร่ นะครับ พี่ดิวคืนให้เบิด ทุกบาททุกสตางค์ครับตามที่เพิ่น โพสต์ผ่านแพลตฟอร์มเพิ่นนะครับคือใจให้กันนะครับน้องดิวทำไม่ลงนะครับคืนค่าที่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่มาช่วยในงาน ได้กำไรกันเยอะๆ เห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างที่เราฮู้ครับ พี่ดิวธีรภัทรนี่เราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับ ผู้ใดเขาสิเอิ้นว่า marketing การโปรโมทการตลาดหยังก็ตามแต่ มันก็เป็นธรรมดาครับ ได้กำไรมาเขาก็คืนสู่สังคม แล้วแต่เขาจะเฮ็ดในอิริยาบถใดนะครับบ่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านช่วยเหลือคนยากคนจนให้ทุนการศึกษาอิหยังก็ตามแต่ละตามที่พี่ดิวเพิ่นถนัดนะครับ มันก็ถือเป็นการช่วยเหลือกันเกื้อหนุนกันนะครับ เมื่อสังคมอุดหนุนสินค้าเพิ่นเพิ่นได้กำไรกำไร เพิ่นก็นำส่วนนั้นนะครับ มาช่วยเหลือสังคมนะครับ อย่างที่งานเพิ่นเมื่อคืนเห็นบ่ครับพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ขายก็สิได้เงินกำไรมาเสียค่าที่เจ็ดร้อยถึงสองพันนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ ขายของแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ค่าที่เจ็ดร้อยนี่ก๋วยเตี๋ยวจักถ้วยครับน้ำโค้กจักขวดปลาหมึกจักไม้ซ้ำสิได้กำไรมานะครับต้องมาจ่ายค่าที่ก่อนนะครับกำไรมันก็สิน้อยลงไปถ้าค้าขายบ่ดีนะครับ ถ้าค่ำคืนนั้นบ่มีลูกค้ามาอุดหนุนมากพอนะครับ มันก็จะเกิดการขาดทุนนะครับ ส่วนนี้พี่ดิวธีรภัทรเราก็เล็งเห็นนะครับ คือจังว่าล่ะครับ คืนใจให้กัน พี่ดิวเราเฮ็ดบ่ลง เก็บค่าที่บ่ลง คืนเบิดทุกบาทสุตสุสตางค์ครับ แถมบางท่านนะครับ พี่ดิวยังทบให้อีกย้อนเพิ่นอยากให้ได้กำไรได้หลายนะครับ ปีหน้ามาใหม่ ปีหน้าบ่เก็บค่าที่ขายของฟรี หมอลำกับฟรีพ่อค้าแม่ขายมาขายของในงานพี่ดิวฟรีไปนำกัน เห็นบ่ครับพ่อพี่น้อง คนดีเขาเฮ็ดเพื่อสังคม คนดีเขาบ่เห็นแก่ตัว สิ่งไหนที่เขาได้กำไรมา เขาก็คืนสังคมจะมากจะน้อยก็อยู่ที่มูลค่าทางการตลาดเขาหรอกครับ เขาขายกำไรหลายเขาก็คืนกำไรสู่สังคมหลาย อย่างที่พี่ดิวเราเฮ็ดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ ผมก็เลยนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับ คนดีของสังคมน่าส่งเสริมครับพ่อพี่น้อง ส่วนผู้ใดด่ามาเขาเรื่องเขาเปิดขายบัตรกับเบาๆลงนี้เลยครับ คนเฮามันมีเหตุและผลอยู่ในตัวของเพิ่นนะครับ ถ้าเข้าใจเหตุและผลของเพิ่นเห็นบ่ล่ะนะครับ พอเพิ่นได้กำไรมาปีนี้ ปีหน้าเพิ่นก็จ้างให้มาเมืองฟรีมันมีเหตุมีผลอยู่ในตัวของมันครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำประมาณนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ